ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องจูงกะสวัสดีครับแม่เอาบองโปนกุบกุบคุณเนียนะครับวันนี้ก็พบกับจ่าแย้มไอ้หนุ่มเซาะกราวนะครับคนเดิมนะครับเจ้าใหญ่ให้นะครับ ก็หลานยายนะครับก็จะมาอ่านข่าวสารให้ฟังนะครับวันนี้ก็มีข่าวที่จะมาอัปเดตให้พี่น้อง แม่เอาบองโปนนะครับได้สดับรับฟังนะครับเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ เรื่อง จ่ายเงินเยียวยา 5,000 เท่ากับโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับประกันสังคมนะครับเรามาฟังดูนะครับก่อนอื่นก็ นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจนะครับจ่าแย้มด้วยนะครับผมแล้วก็ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับก็จะหาข่าวให้นะครับก็รู้ว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับก็อยากจะช่วยเหลือนะครับ บางทีข่าวผมก็อาจจะช่วยเหลือ ส่วนหนึ่ง ได้นะครับก็ยินดีที่จะลงให้นะครับผม ก็เหมือนตอนที่ผมไม่ได้ทำข่าวผมก็ลงทะเบียนให้กับพี่น้องประชาชน บางท่านนะครับที่อยู่ในซอยนะครับก็ได้รับเงินเยียวยา 50,000 บาทนะครับ15,000 บาทนะครับหลายท่านนะครับ บางทีก็เครียดมานะครับบอกว่าจะทำยังไงสมัยแต่ก่อนนะครับที่โครงการ โครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับผมก็ได้ลงทะเบียนให้หลายคนนะครับก็ดีใจนะครับที่ได้รับตังค์นะครับก็เลยนึกอยากจะทำข่าวเพื่อช่วยเหลือพี่น้อง ทุกท่านนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ มาฟังข่าวกันเลยนะครับ ประกันสังคมจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทคนทำงานไม่ถึง26 วันรับเงินได้สัปดาห์หน้าหม่อมเต่าเผย รัฐมนตรีการคลังเซ็นอนุมัติจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับให้กับพี่น้องประกันสังคมนะครับผม ให้กับกลุ่มผู้ประกันตนที่ทำงานไม่ถึง26 วันโอ้คือน้อยแท้พี่น้องเอ้ย ปั่นตื่นนุ่มมิ่วเลยเยี่ยวแมว ก็น่าสัก3 เดือนก็ยังดีนะครับ แต่ว่านี่ก็26 วันนะครับก็อาจจะ เข้าเกณฑ์อะไรสักอย่างนะครับลองฟังดูนะครับคาดจ่าย ได้ภายในวันที่20 กรกฎาคม 63 นะครับก็อีก10 วันข้างหน้านะครับ วันนี้10 กรกฎาคม 63 รายงานว่ารัฐมนตรี หม่อมราชวงศ์ จตุมงคลโสนกุลนะครับรัฐมนตรีแรงงานนะครับเปิดเผยว่าสำนักงานประกันสังคมได้ส่งหนังสือ ถึงนายอุตตม สาวนายนนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับกรณีขอรับเงินงบประมาณช่วยเหลือพี่น้อง ผู้ประกันตนนะครับที่ทำงานไม่ถึง26 วันนะครับผม ได้รับค่าจ้างไม่ถึงเดือนละ 8,138 บาทนะครับ ประมาณมีทั้งหมดประมาณ 86,000 กว่าคนนะครับให้ได้รับเงินเยียวยา เดือนละ 5,000 บาทนะครับ3เดือนนะครับเท่ากับความช่วยเหลือของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับคาดว่าจะจ่ายเงิน ให้ได้ภายใน10วันข้างหน้าก็ประมาณวันที่20กรกฎาคม63นะครับก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วนะครับสำหรับ พี่น้องประกันสังคมนะครับที่เพิ่งเข้างานนะครับ ไม่ถึง26วันนะครับก็ขอให้ได้เร็วๆนะครับยินดีด้วยนะครับผม ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็บัตรคนจนนะครับกลุ่มเปราะบางนะครับวันนี้ก็ ลงข่าววันนี้นะครับส่วนหนึ่งก็ บัตรคนจนนะครับบางท่านก็ได้บางท่านก็ไม่ได้นะครับผมอยากจะชี้แจงแบบนี้นะครับว่า บัตรคนจนเนี่ยท่านได้ไปลงทะเบียนเกษตรกรหรือเปล่าหรือเราไม่ทิ้งกันหรือเปล่านะครับ หรืออาจไปทำอะไรถึงไม่ได้นะครับลองเช็คดูหรือว่าติดมาตรา33นะครับผม ก็ลองเช็คดูนะครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวทางรัฐทางเขาก็จะโอนทีหลังก็อาจจะเป็นได้นะครับ พี่น้องประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะครับ จ่าแยมคนนี้ก็จะหาข่าว ที่มีสาระความรู้เป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนนะครับไม่เอาบองโอนนะครับมาให้ ท่านได้รับข่าวสารนะครับเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีอะไรก็ลองส่งข้อความคอมเมนต์มานะครับ เดือดร้อนยังไงนะครับเผื่อว่าจ่าแย้มคนเดิมไอ้หนุ่มเซาะกราวเจ้าใหญ่คนนี้นะครับจะได้ช่วยเหลือนะครับ หาข่าวมาให้นะครับจะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกกังวลนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับสั้นๆได้ใจความนะครับสวัสดีครับ